ก็เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน เปิดขึ้นหน้ามาชนาธิปตวัดเข้าไป
ครับไปตัดฟาวใส่เคยะเซนโต
ชนาธิปโอ้โหให้ช่องนี้สวยมากครับเอาครับโอกาชิวะโอกาชิวะเลี้ยงไปแล้วออกโอ้โหโดนมงได้โดยเอดูอาโดแล้วก็เป็นชนาธิปครับที่ฉกบอลมาได้เอาครับชนาธิปรีบไหลเร็วออกไปทางซ้ายฟูกุโมริต่อมาให้กับชนาธิปพาบอลหลุดขึ้นมาแล้วก็ทิ้งตัวล้มผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
หายไปหลายเกมแล้วครับต้องเอาทาคามิเนะมาเล่น
เล่นกันได้ดีครับโคมาอิให้มาที่ชนาธิป ไหลออกไปที่ธนากะจาก อย่างชิงจังหวะอยู่ชนาธิป โอ้ยให้ไม่ดีครับมาแต่โคมาอิต้องมาเกือบจะไม่ดีครับแต่ว่าบอลมาถึงชนาธิปเอาแล้วครับพลิกได้ชนาธิปใช้ความเร็วไหลบอลออกมาทางด้านซ้ายให้เอากีเอากีหลอกสวยมากเอาครับเอากีจิ้มต่อให้ชนาธิปแต่ว่าลูกนี้โดน ยังไม่มีจังหวะเรียกว่า killer pass เลยแต่ว่าจังหวะนี้พยายามจะครองบอลแล้วก็ ชนะก็โดนดักไว้ได้เกม pressing ของทางซัปโปโรยังทำกันได้ดีนะครับ ไหลบอลขึ้น
โทสุนี่ต้องยอมแล้วแดดแรงมากครับ
บอลขึ้นหน้ามาล่วงลงไปชนาธิป ไม่ได้อะไรครับโอ้วันนี้นี่ โดนเข้ารากะวิ่งนำทางไปแต่เลือกให้มาที่ชนาธิปแปะคืนบอลออกมาทางด้านซ้ายอยู่ที่บอลเร็วกันขึ้นมาจังหวะนี้บอลชนาธิปให้มาอาราโนะบอลเดินทางช้าไปหน่อย โอ้โหเพชรเลย ทาคามิเนะยัดเข้าช่องมาชนาธิป ชนาธิปออกบอลมาให้กับอากิกลับไปที่ชนาธิป เหมือนทำท่าจะเปลี่ยนเปิดเข้ามาตรงกลางเอาแล้วครับอาราโนะให้ชนาธิปมาแต่ชนาธิปยังมาไม่ทัน บอลยังเป็นของทีมเยือนครับให้ชนาธิปทำชิ่งกับฟูไก ไหลออกไปทางด้านซ้ายโคมาอิฟูไก จะให้กับชนาธิปลูกนี้ให้ไม่แม่นเท่าไหร่โอ้โหสวยเลยครับแล้วจังหวะนี้คาเนโกะบอลเลยมาถึงชนาธิปเข้าซ้ายชนาธิปลองยิงลูกนี้ก็ไปติดบล็อก ล็อกหลบได้จะให้กับชนาธิปยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ก็ยังเป็นของทาง โอกาชิวะครับฟูกุมุริให้บอลมาโคมาอิชนาธิปจิ้มคืนกลับไป ไว้นิดนึงไหลบอลต่อให้โอกาชิวะโอกาชิวะมาที่ทางชนาธิปชนาธิปลูกนี้โอ้โหลูกนี้ตัดสินใจยิงครับแต่ว่าบอลมันปลิ้นออกไป
โอ้เข้าซ้ายแล้วขอซัดหน่อยครับแม่ แต่บอลนี่ไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของชนาธิป สรงกระสินธ์ ดูอีกครั้งครับ
เข้ามาตรงกลางโอกาชิวะเอาคีให้ชนาธิป ชนาธิปบอลติดแข้งติดขาแล้วก็ลูกนี้เสียบอลไปให้กับซางันโทสุ เอาครับซางันมาเซนโตะเป็นของใครพยายามกวาดขึ้นหน้าไปติดชนาธิปให้อาราโนะอาราโนะได้บอล ดึง ให้มาฟุกุโมริ เปิดมาจังหวะนี้ชนาธิปเอาแล้วครับติดเครื่องชนาธิปพาบอลขึ้นไปชนาธิปดึงแล้วไหลเข้ามาสวยมากฟุกุโมริ
สวยครับตั้งแต่ชนาธิปไหลให้ฟุกุมุริครับแล้วดูฟุกุมุริก็
เอากิลูกนี้สุดท้ายชนาธิปมาช่วยแล้วก็บอลโดนใครออก โดนฮิกุจิฟูไกเลือกมาที่ชนาธิป ชนาธิปแต่งแล้วทางขวาว่างนะครับให้มาที่ทานากะ วางยาวครับ จะให้มาที่ชนาธิปแต่ว่าลูกนี้ล่วงลงไปเจอกับชิมาคาวะ
โอ้โหวันนี้
โดนดักไม่ได้มาแล้วครับฮิกุจิฮิกุจิล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ลองยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยโอ้โห ความผิดพลาดทากามิเนะ ชนาธิปตวัดไม่แม่นโดนดักไว้ได้ เปิดมาลูกนี้ยังได้อยู่ครับชนาธิป ชนาธิปออกไปทางซ้ายอากิ จะไหลเข้ากลางโดน โด่งขึ้นหน้ามาโดนมงสกัดไว้ได้ แถวสองโอกาชิวะไม่ได้เหมือนกันอาราโนะ โคมาอิตวัดเลียดขึ้นหน้ามาเอาครับชนาธิป ไม่ตรงเพื่อนสิครับ อากามิเนะไหลเข้าช่องมาแล้วโอกาชิวะให้มาชนาธิปชนาธิปเปิดลูกนี้ขึ้นมาเอาครับมิลานทูซิตเข้าซ้ายซ้ายแล้วลองยิงลูกก็ยังดีว่ายังมีตัวจบบ้าง ไม่งั้นนี่ไปถึงหน้าประตูทีไรนี่ไม่ได้จบสักทีพอแล้วลูกนี้ทูซิตมาเอาครับชนาธิปชนาธิปหลุดมาแล้วก็ลูกนี้โดนเสียบด้านหลังพุทธศิลป์ ไม่ว่าอะไรครับ พยายามเล่นกันอยู่อ้าวเสียบอลไปครับโคอิซุมิ บอลมามิลานครับ แล้วพยายามเพชรเข้าไปเอาแล้วครับชนาธิปได้บอล ชนาธิปเลือกออกไปทางด้านซ้ายให้กับอาโอกิ อาโอกิโยก แก้ได้แต่บอลก็ยังมาเข้าทางชนาธิปให้บอลมาโคมาอิยัดเข้าทุ่มทุ่มเข้ามาใจซากาอิมาติดทางฟุกุโมริชนาธิปตวัดต่อไปบอลมาเข้าทางของฟุกุโมริได้บุกต่อยัดเข้ามาชนาธิปออกไปที่อาโอกิ ปาร์คอิวคิวหวดมาติดชนาธิปแปะคืนให้อาโอกิตวัดต่อมาก็ยังไม่ตรงเพื่อนอีกปาร์คอิวคิวชกออกไป อาโอกิมาที่ชนาธิปแปะคืน หนึ่ง มิลานทูสิตคืนชนาธิปชนาธิปไหลบอลมาอาโอกิอาโอกิยิงลูกนี้มากระชอกแล้วก็โดนสกัด
เซฟครับ โอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้ พอไปคิวปัดมาเนี่ย
เปิดมาติดซัปโปโรเริ่มเร่งชนาธิป คืนกลับไปทากามิเนะ ให้ชนาธิป กลับมาที่มิลานทูสิต บอลมาถึงชนาธิป ให้มาทาคามิเนะ ติดขึ้นไม่ถึง บอลมาถึงชนาธิป โดนสกัดไว้นิดนึงแต่ยังได้อยู่เข้ามาโดนมงสกัดได้ ชนาธิปเกี่ยวลงมาถึงคาเนโกะคาเนโกะแต่งแล้วเปิดด้วยซ้ายเข้ามาเอาครับชนาธิปยิงลูกนี้มาหลุดกรอบออกไปอีกครับ
เออน่าเสียดายค้รับได้เข้าขวาข้างถนัดแล้วครับชนาธิปแต่ปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
โอ
ด้วย
ย้อย ยังพยายามแย่งมงอยู่ชนาธิปตวัดขึ้นไป บอลตกมาทูสิทธิ์คนทำชิ่งกับคาเนโกะบอลมาถึงชนาธิปกลับมาที่คาเนโกะ
ยังสดอยู่ครับซาการะ
เอ้าชนาธิปจับบอลไม่ดีแต่ยังมีตัวมารอง บอลคืนกับคามิเนะ หัวขึ้นมาชนาธิปข้ามหลอกเจโบทรอย ยังเล่นเองเอาแล้วครับลูกนี้แต่ว่าลูกนี้เลยมาถึงทางชนาธิปยังได้ชนาธิป ยังโยกไปโยกมาแล้ว ล้ำหน้าก่อนครับ
โอ้โหกว่า
ทรอย เสียบอลให้อ้าวมีชนาธิปมาแย่งได้เอาแต่ว่าลูกนี้ผู้ตัดสินเป่า วันนี้เองก็ยัง ติดติดขัดขัดอยู่เหมือนกันนะครับกะละพาบอลขึ้นมาคนเดียวคนเดียวไม่ไหว เสียบอลให้กับซัปโปโร ออกมาทางด้านขวาให้กับอากิเอาครับเป็นจังหวะบุกอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหให้ไม่ดีครับอากิ